ทุกคนครับผมตื่นมาผมก็ได้อยู่ที่บ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเมืองนี้เมื่อก่อนเคยสงบสุขมากแต่ว่าได้โดน Giant Evil Face นะครับบุกเข้ามาแล้วก็ทำให้เมืองนี้เป็นเมืองร้างนะครับวันนี้ผมจะมาเอาตัวรอดที่ GEF เพื่อที่เอาตัวรอดกับไอ้พวก Giant หน้ายิ้มต่างๆนะครับมาดูว่าวันนี้จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ GEF Giant Evil Face ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านร้างไม่รู้ว่าเราอยู่ชั้นไหนนะครับแต่ว่าสูงมากอ๋อเหมือนว่าบ้านหลังนี้จะเป็นหอคอยอ่าเก็บอาหารมาก่อนขั้นแรกแล้วก็ได้เป็นไม้เบสบอลมาเหมือนว่าจะต้องเอาไว้สู้กับปีศาจหน้ายักษ์ มา ไหนไอ้พวกใบหน้าปีศาจยักษ์อยู่ตรงไหนเอ่ย เพื่อความปลอดภัยนะครับเราต้องพยายามค่อยๆเดินอย่างระมัดระวัง ตอนนี้ผมคงต้องหาแบบว่าบ้านหลังหนึ่งเพื่อที่จะอาศัยในตอนค่ำคืนหรือเพื่อที่จะหลบหลีกไอ้พวกใบหน้ายักษ์ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเสียงเขาจะอยู่ซ้ายมือนะครับผมต้องหาบ้านสักหลังหนึ่งแล้วก็หาอุปกรณ์ที่แบบว่าป้องกันเราได้ไอ้ตัวพวกนี้ยกได้ไหมยกไม่ได้นะครับเราสามารถกด F ได้ก็คือไฟฉายนั่นเองตอนนี้เริ่มมืดค่ำมาแล้วนะครับ Day หนึ่งจะจบแล้วผมจะต้องหาบ้านอยู่สักหลังนึงแต่ว่าบ้านเมื่อกี้ที่เราอยู่ก็รู้สึกว่าน่าจะปลอดภัยนะเพราะว่าสูงมาก เออตอนนี้อุ๊ยเหมือนว่าเราจะเจอแล้วไอ้ใบหน้ายักษ์นั่นไงมันอยู่ตรงนั้น วิ่งมาไปเจอบ้านชั้นสองโอ้โหอยู่ด้านหน้าเราเองทุกคน บ้านหลังนี้เราอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วไม่แน่ใจว่าอันไหนคือหลอดอาหารนะครับโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยทุกคนมันมาแล้ว โอ้ยผมจะตาย ทุกคนตอนนี้เลือดผมเหลือน้อยมากผมต้องกินอะไรสักอย่างอีทโอ้ยวันแรกก็ไม่รอดแล้วทุกคนเราคงต้องเริ่ม day ในวันใหม่แล้วครับทุกคนแค่วันแรกผมก็แตกไปแล้วตอนนี้ไม้เบสบอลอะไรก็ไม่มีต้องหาไอเทมใหม่เพื่อที่ป้องกันตัว รู้สึกว่าเราประมาทเกินไปนะเมื่อกี้ เราไว้ใจไอ้พวกตัวนี้มากเกินไป แล้วอ๋อได้ค้อนมาค้อนที่ทำอะไรได้อ๋อทุกคน perfect มากนะครับค้อนมันสามารถแบบว่า ทำสิ่งป้องกันในตอนกลางคืนได้โอเคงั้นคืนนี้เราอาจจะรอดแล้วแหละ ไม้เบสบอลถ้าเกิดมีไม้เบสบอลเราจะใช้ชีวิตง่ายกว่านี้อ่าโอเคได้ไม้เบสบอลมาแล้วตอนนี้เราต้องรีบปิด หน้าต่างให้ครบทุกบานเพื่อที่จะหลบหลีกไอ้พวกใบหน้ายักษ์ทั้งหลาย ไอ้พวกนี้มันโหดร้ายมากนี่แหละเราปิดประมาณนี้น่าจะ ช่วยได้เยอะแล้วปิดเป็นกากบาทเพื่อความรวดเร็วในการสร้างชิ้นงาน อ่าตรงนี้ปิดไม่ได้ อ่าปิดเป็นกากบาทไม่ได้หรอ อ่าโอเคตรงนี้ได้แล้ว ปิดประมาณนี้แล้วกันนะ อ่าน่าจะเพียงพอกับการ ป้องกัน รีบสร้างก่อนที่กลางคืนจะมาตอนนี้เป็นวันที่สองแล้ว วันที่สองเราต้องหาเสบียงอาหาร เดี๋ยวหลังจากที่ปิดหน้าต่างเสร็จ ผมจะออกไปหาเสบียงอาหาร ไม่งั้นเราคงต้องหิวตายแน่ๆเลยที่นี้ ที่นี้คงต้องหาเสบียงยากมากนะครับ โอเคบ้านเราหลังสีเหลืองนะจำไว้ ผมจะมุ่งหน้าไปที่ อ่าบ้านหลังใหญ่สีขาวด้านหน้าเผื่อจะมีอาหารหลงเหลือให้เราใช้ อ๋อมีการ drop item ด้วยโดยการกด Q นะครับ drop item ผมสามารถ drop item ได้แต่ผมคงไม่ drop หรอก ผมจะต้องหาเสบียงอาหารก่อน โอเค มีไอตัวใบหน้ายักษ์อยู่ตรงนี้คนนึงอ่าผมได้ของ rare item มานะครับ ได้เป็นปืนมาแปดนัด แต่ว่ากระสุนมีแค่แปดนัดดูเหมือนว่าฝั่งนู้นจะมีผู้คนที่แบบสร้างบ้านอยู่ แต่ว่าเราบ้านเราอยู่ด้านหลังอะดีทุกคน แต่บ้านหลังเมื่อกี้น่าอยู่นะ เฮ้ยทุกคนเหมือนว่าเราจะเจอบ้านหลังใหม่ เราเอาบ้านหลังพวกนี้ ว้าย โอ้ my god help me ช่วยหน่อยเพื่อน ช่วยหน่อยเพื่อน โอ้โหเกือบแล้วเกือบไม่รอด ได้เพื่อนมาตีช่วยนะ อุ้ย thank you มาก thank you ครับ บ้านหลังนี้น่าอยู่อาศัยมากทุกคน บ้านหลังสีเขียว แต่เราได้สร้างบ้านหลังนู้นไปแล้ว ไม่เป็นไร รู้สึกว่าตอนนี้เราคงต้องออกหาหาอาหารแล้วแหละ คือบ้านอะมีเยอะมาก มีกล่องปฐมพยาบาลด้วย ตอนนี้ผมคงต้องได้ใช้แล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ต้องการอาหาร อ่ามีมันนี่ด้วย เอ๋เราได้มาสองดอลลาร์ เราสามารถเอาไปซื้ออะไรได้บ้างเอ่ยมันนี่ อ่า บ้านหลังนี้มีประตูด้านหลังเพื่อที่หลบหนีในตอนกลางคืน แต่ว่าผู้คนอยู่ฝั่งนู้นเราอาจจะต้องไปหาเพื่อนบ้านหรือเปล่า ถ้าเรามีเพื่อนบ้าน เราจะได้มีคนอื่นช่วยในตอนกลางคืน เป็นเรื่องที่ดี ตรงนี้มีแต่ไม้เบสบอล แต่เราต้องการสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คืออาหารนะครับเสบียง นี่เหมือนว่าเราจะเจอโรงงานด้านหน้า เดี๋ยวขอเดินไปโรงงาน ขอเดินไปดูโรงงานด้านหน้าก่อน มีใครมีเสบียงอาหารไหมฉันขอหน่อยได้หรือเปล่าเพื่อน ฉันต้องการเสบียงอาหาร I need food อ่าหลอดสีฟ้าไม่แน่ใจว่าคือหลอดอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นบอก เหมือนผมจะเห็นไอตัวใบหน้าปีศาจยักษ์อยู่ด้านบน โอ้ตรงนี้ใบหน้าปีศาจยักษ์เยอะมากครับ แต่ว่าของก็เยอะด้วยเช่นกัน เหมือนผมจะเจอตะเกียง แต่ว่าตะเกียง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่านะ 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 โอ้โห มันดุมากทุกคน มันดุมาก ตอนนี้กล่องพยาบาลผมคงต้องได้ใช้แล้วแหละ โอ้ยไหนใช้กล่องพยาบาลหน่อยตอนนี้ผมได้รับความบาดเจ็บจากไอตัวใบหน้าปีศาจยักษ์กัดเมื่อกี้ โอเคตอนนี้เลือดกลับมาเต็มแล้วเหมือนว่าจะมีตังค์แล้วร้านค้าอยู่ตรงไหนมีตะเกียงนะครับแต่ตะเกียงมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะเรามีไฟฉายติดตัวอยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องการคงเป็นเสบียงและก็ยารักษาแผลเพราะว่าสำคัญมากๆครับแต่เมื่อกี้ผมต้องได้ใช้ไป เพราะว่าไอตัวปีศาจมันโหดมากทำให้เรานั้นเสียเลือดไปยังเยอะเลย อ่าขึ้นมาบนดาดฟ้าบนดาดฟ้าไม่มีอะไรให้เราเอาเลยคงต้องลงกลับไปที่ชั้นหนึ่งแล้วแหละ แต่ชั้นหนึ่งมันมีไอตัวปีศาจยักษ์นี่ไงมันอยู่ตรงนี้เลย เหมือนว่าด้านหน้าผมจะเจอของกล่องแดงๆน่าจะเป็นอาหารนะครับเดี๋ยวผมคงต้องทิ้งตะเกียงไว้ตรงนี้แหละลาก่อนนะเจ้าตะเกียงน้อย ฉันคงต้องเลือกเป็นอาหารแล้วฉันก็จะออกไปจากตรงนี้แล้วโอ้โหไอตัวปีศาจยักษ์มันมา อย่าเพิ่งเข้ามานะเอ้ย อย่า นี่แน่อุ้ย นี่แน่ออกไป อย่าเข้ามาใกล้นะ The sun is setting อ่าตอนนี้พยายามอุ้ย เผลอทิ้งทำไมเนี่ยของสำคัญเลยนะรู้ป้าไม้เบสบอลน่ะ ตอนนี้เริ่มพลบค่ำเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าเสบียงอาหารก็ยังไม่มีแต่ว่าได้กระป๋องแดงขึ้นมาไม่แน่ใจว่ากระป๋องแดงคืออะไร เราคงต้องหาบ้านสักหลังที่ไม่มีไอ้พวกปีศาจยักษ์อยู่ผมคงต้องเลือกสักหลังแล้วแหละโอ้แต่ว่าหลังนี้มันมีเยอะมากนะครับเหมือนว่ามันจะเห็นเราแล้วแหละ ผมคงต้องเลือกเป็น หลังสีไหนดีหลังสีเขียวแล้วกันเดี๋ยวขอตรวจสอบด้านนอกก่อนนะครับว่ามีพวกใบหน้าปีศาจยักษ์หรือเปล่าอ่ะมีอยู่หนึ่งตัวเลยอดีตทุกคนแต่ว่าผมจะเอาบ้านหลังนี้แหละ แต่การที่ผมจะเอามันได้ผมก็ต้องจัดการมันก่อน โอ้ my god โอ้มันมีสองตัวเลยทุกคนมันไม่ได้มีตัวเดียวนะครับ มันมีถึงสองตัวเลย อ่ะ อ่ะอ่ะตอนนี้ผมได้รับบาดเจ็บนิดนึงแล้วเหมือนว่าผมจะเจอตะเกียง แล้วผมคงต้อง drop drop ไม้เบสบอลแล้วก็เก็บตะเกียงนะครับเราต้องการที่จะเปิดไฟ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยทุกคนแย่ละ แย่แล้วทุกคนโอ้ย no เอาตัวรอดยากมากครับทุกคนสิบวัน ฮ่า เราอยู่แค่ไม่กี่วันแต่เราก็ไม่สามารถรอดได้ โอ้โหมันไม่ง่ายเลยนะนี่ทุกคน การที่จะเอาชีวิตรอดที่ตรงนี้มันไม่ได้ง่ายเลยครับ กลับมาที่หนึ่งเดย์ใหม่ ผมประมาทไอ้พวกนี้ไม่ได้แล้วแหละ รู้สึกว่าเราประมาทไอ้พวกนี้ไม่ได้แล้วทุกคน เราไม่สามารถประมาทไอ้พวกนี้ได้ โอ้ เอาเรื่องมากทุกคนเราประมาทไม่ได้เลยนะครับ กับการที่จะแบบเอาชีวิตรอดจากพวกนี้ เขาโหดมากเราต้องหาจังหวะที่แบบตีเขาให้ได้ แต่ค้อนน่ะสำคัญนะครับทุกคนคือทุกคนต้องหาค้อนให้ได้ ถ้าเกิดเราตีเขาจากข้างนอกล่ะ เราจะสู้ได้ไหม โอเค โอเคสู้ง่ายขึ้นทุกคนการที่เราต่อสู้แบบนี้สู้ง่ายขึ้นนะครับ เราต้องหาจังหวะตีให้เป็นโอเคกระโดดออกแล้วก็ตีให้ได้นะครับ เราต้องกะจังหวะให้เป็นโอเคถ้าเรากะจังหวะเป็นเราจะสามารถจัดการเขาได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โอ้ my god ไหนขอสำรวจบ้านหลังนี้อีกทีรอบนึงหน่อยนะ อ่ามีคนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีค้อนด้วยเขามาหลบอะไรตรงนี้ก่อนเบคอนมาทำอะไรเบคอน โอเคตอนนี้ผมได้ค้อนมาละ เหมือนว่าตรงนี้จะมีไอตัวปีศาจยักษ์นะครับแล้วก็มีมันนี่เยอะมากแต่ว่าเราจะเอามันนี่ไปซื้ออะไรได้เอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้เหมือนว่าปีศาจยักษ์ด้านนอกนะครับเสียงเยอะมากเลยทุกคนโอ้อยู่ในบ้านสองตัวบ้านหลังนี้ขอลาก่อนแล้วกันไม่ไหวทุกคนบ้านหลังนี้ไม่ไหว อยู่ยากมากครับบ้านหลังนี้ รอดยากมาก เหมือนบ้านหลังนี้จะมีคนเปิดประตูเข้ามาแล้วเขาน่าจะเก็บของไปหมดแล้วหรือเปล่าอ๋อนั่นไงมีเด็กสาวด้านนอกนะครับเหมือนเขากำลังจะเก็บค้อนเก็บไปเลยหนูโอเค น้องสาวเก็บไป บ้านหลังนี้จะมีชั้นใต้ดินนะครับขอสำรวจชั้นใต้ดินก่อน เอ้ยทุกคนเหมือนจะมีช็อป เฮ้ยว้าว อ่าเราสามารถซื้อของที่ชั้นใต้ดินได้ทุกคนอ่าผมรู้แล้ว เราสามารถมาซื้อของลับที่ชั้นใต้ดินได้ทุกคนเอ้ยถือว่าสุดยอดนะเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนตอนนี้เรามีสิบเจ็ดดอลลาร์ ยาห้าสิบดอลลาร์นะครับปืนถึงเจ็ดสิบดอลลาร์เลย เอ้ยทุกคนอันนี้ถือว่าโคตรดีนะนี่อันนี้ดีมากเป็นอะไรที่แบบดีสุดๆละ ผมชอบผมชอบนี่ไงเราลองกินดีว่าถ้าเกิดเรากินชิ้นนี้ไปอะไรจะเพิ่มหรือเปล่า ไม่มีหลอดอะไรเพิ่มนะครับ คนดูถ้าเกิดมีใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าการที่เรากินอาหารมันช่วยอะไรอ้าวเหมือนเราจะมี จี พี เอส ด้วย ไหนลองใช้ จี พี เอส ดูหน่อยซิช่วยอะไรเอ่ย จี พี เอส คืออ๋อบอกตำแหน่งเพื่อนครับเฟี้ยวทุกคนอันนี้ดี จี พี เอส มันสามารถบอกตำแหน่งเพื่อนได้ บ้านหลังสีเขียวที่ว่าหลังเมื่อกี้ที่เราเข้าอ่ะ เขาจะมีชั้นใต้ดินเราสามารถแอบไปซื้อของตรงนั้นได้ โอ้ my god เดี๋ยวผมต้องออกไปบู๊กับไอ้พวกหน้ายักษ์แล้วแหละทุกคน โอ้โห บ้านหลังนี้ใครสร้างวะนะทุกคนดูดิ โคตรใหญ่ ใหญ่มาก เฮ้ยผมได้ยินไอ้ตัวไอ้พวกหน้าบึ้งละ ผมจะต้องสู้กับมันละ มาเพื่อนตามมา โอเคเบคอน come on come on come on hey hey come on follow me follow me come on follow me oh shit get ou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 t อ่ะ oh my god good boy โอ้ยเกือบไม่รอดอีกแค่หนึ่งตัวอยู่ด้านบน ไหนหรอ ถอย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  get back get back bro ตอนนี้เหมือนจะได้ของยามา ขอยาเก็บของยาก่อนแล้วกัน รักษาแผลก่อนเพื่อนเลิฟ ไม่ไหว ฉันขอรักษาแผลก่อน ตอนนี้ฉันเลือดจะหมดละ โอเค ฉันกลับมาแล้วเพื่อน เดี๋ยวฉันเอาไปช่วยนะ ไหนเพื่อน ช่วยยัง อ่า ดูเหมือนว่าเพื่อนจะทิ้งแล้ว เราคงต้องปิดไมค์แล้วสู้ตัวคนเดียว ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมต้องสู้คนเดียวได้อยู่แล้วแหละ มาไอ้พวกหน้ายักษ์ มาสิ มานี่เลย ไอ้พวกใบหน้าปีศาจ มายึดเมืองอย่างนั้นเหรอ ฮะ ไอ้พวกใบหน้าปีศาจ แล้วมันไม่ตามเราลงมาด้วยนะทุกคน เหมือนว่ามันจะตามเราลงมาอยู่ โอ้ยมันมาแล้วทุกคนดูหน้ามันสิ เดี๋ยวให้ทุกคนดูหน้ามันชัดๆ โอ้ ผมโดนแดก ผมจะโดนมันแดก ผมจะโดนมันแดก โอ้ my god ผมจะโดนมันแดก ผมจะโดนมันแดก การที่เราจะเอาตัวรอดให้ได้นั่นคือว่าใช้ชีวิตยากมาก ตอนนี้คงต้องไปหาเพื่อนแล้วเลือดก็ไม่มีแล้วนะครับทุกคน เหมือนว่าหลอดสีฟ้าจะเป็นหลอด stamina นะครับ โอเคโอเค เดี๋ยวผมต้องไปจัดการไอ้พวกหน้ายักษ์ให้หมดทุกตัว เหมือนว่าใครจะขังไอ้พวกหน้ายักษ์ไว้ไม่รู้ เดี๋ยวผมเข้ามาเลย มาไอ้พวกหน้ายักษ์ทั้งหลายต้องเจอฉันหน่อยละกัน นี่ไง พวกแกกลัวไฟอย่างนั้นหรอ เหมือนว่าเขาจะกลัวตะเกียงหรือเปล่าทุกคน ถ้าเกิดมีตะเกียงอ่ะ เขาจะแบบนิ่ง ไม่ใช่ มันไม่ได้กลัวตะเกียง เบคอนสู้เขา เก่งมากเบคอน เก่งมาก สู้เขา โอเค ฮู้ฮี เอาล่ะทุกคนถือว่าสนุกมากนะครับสำหรับ GEF อยากให้มี part สองไหมครับ เอาตัวรอด สิบ วัน ถ้าอยากมีคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ทำ อี พี สอง หรือ part สอง หรืออยากให้พี่เอาตัวรอด สิบ วันให้ดูหน่อยครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ ตอนนี้ผมเข้าใจระบบเกมละ เข้าใจเนื้อเรื่องแล้วครับทุกคน ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ ถ้าเกิดมีคนดูเยอะกดไลค์เยอะแล้วก็คอมเมนต์เยอะ มาแน่นอน อี พี สอง เอาตัวรอด สิบ วันกับ GEF นะครับ Giant Evil Face คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ